เรื่องราวที่จะเล่าในค่ำคืนนี้มันได้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณสิบสองปีที่แล้วครับ มันเป็นเรื่องราวประสบการณ์เจอผีของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ได้ไปเจอเจอมาในถนนสายหนึ่ง ในค่ำคืนที่รถของเขานั้นได้ยางแตก ก็เลยต้องได้เข็นรถกลับบ้านคนเดียว แล้วตอนนั้นรถของเขา มันกลับได้อยู่บนถนนสายหนึ่ง ที่ไม่มีหมู่บ้านคนใกล้ๆเลยสักหมู่บ้านเดียว จึงต้องเข็นรถไปเรื่อยๆ ที่นี่อยู่ดีๆมันกลับได้มีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะสยองขวัญออกมา ให้เขาได้เจอได้เห็นซะอย่างนั้น แทนเป็นคนที่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างมากครับ กลางค่ำกลางคืนตะวันตกดิน เป็นต้องได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปหาเล่นขี่ไปตามถนนเรื่อยๆอะไรแบบนั้น เพื่อจะได้เจอสาวๆสวยๆที่ถูกใจ ถ้าเกิดว่าค่ำคืนไหนไม่ได้ขี่รถออกหาเล่น เขาก็มักจะนอนไม่หลับกินข้าวไม่อร่อย กินเกลือก็ไม่หวาน กินน้ำตาลก็ไม่เค็ม ยังไงซะแทนนั้น ก็ทำงานหาเงินเติมน้ำมันเองอยู่แล้ว พ่อแม่จึงไม่ได้อะไร แม้ว่าบางที จะยังได้ยินเสียงบ่น พ่อเองขายน้ำมันหรือไง ถึงได้ชอบขี่รถเล่นขนาดนี้ ซึ่งแทนก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะครับ แม้ว่ากว่าจะนอนในแต่ละค่ำคืนนั้น แต่พอได้ตื่นเช้าขึ้นมา ก็ยังสามารถที่จะขี่รถออกไปหาทำงานของตัวเองได้ตามปกติ ไม่ได้ขาดงานหยุดงานแต่อย่างใด เมื่อไม่มีจุดอ่อนที่สามารถจะว่าให้ได้ พ่อแม่ก็เลยไม่ได้ว่าอะไรให้ ทำได้แค่แสดงสีหน้าไม่พอใจ เดินเข้าบ้านไปก็เท่านั้น คืนนั้นหลังจากที่อาบน้ำกินข้าวจนอิ่มหนำสำราญแล้ว พ่อแม่ก็พากันเดินเข้าบ้านไปนั่งดูโทรทัศน์ดูละครดูข่าวภาคค่ำไปตามปกติ ส่วนแทนนั้น ถ้าจะให้เขานอนเร็ว มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่แนว เขาต้องได้ออกหาขี่รถเล่นเที่ยวเล่นไปตามถนนเรื่อยๆ ได้เจอสาวๆได้เจอผู้คนมากมายไปตามประสา เขาไม่ได้มีศัตรูที่ไหนอยู่แล้ว จึงไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด จะขี่รถไปหมู่บ้านไหนก็ไม่มีใครอะไร ได้ขี่รถออกหาล่อเล่นไปเรื่อย พอกลับบ้านไปนอนก็จะได้นอนหลับอย่างสบายจนถึงเช้า แทนใส่หมวกกันน็อกเดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่ออกจากบ้านไปตามถนน โดยที่มีเจ้าด่างหมาน้อยวิ่งออกมาส่องดู เหมือนต้องการจะถามว่าเจ้านายจะออกไปไหน แทนไม่ได้สนใจหมานักหรอกครับ แม้ว่าคนที่เอาเจ้าด่างมาเลี้ยงนั้นจะเป็นตัวของเขาเองก็ตามเถอะ คนที่ให้อาหารการกินแก่มัน ก็เป็นพ่อกับแม่ของเขาอยู่ดี แทนขี่รถไปตามถนนคนเดียวเรื่อยๆครับ เขาเป็นคนที่ชอบความสันโดษ ไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้ไม่จำเป็น ชอบใช้ชีวิตคนเดียวมากกว่ามันสะดวกดี เพื่อนๆที่รู้จักกันในหมู่บ้านนั้น ก็เลยไม่มีใครที่จะมาหาเขาเลยสักคนเดียว ด้วยความที่เขานั้นไม่ได้สนใจเพื่อนคนไหนเลยนั่นเอง เจอหน้าก็อาจที่จะมีพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างตามประสา แต่ไม่ได้ไปมาหาสู่กัน คืนนั้นพอได้ขี่รถออกจากหมู่บ้านไปแล้ว แทนก็ขี่รถไปบนถนน ที่ไม่เคยได้ขี่ไปมาก่อนสักครั้งเดียว เขาอยากจะได้สัมผัสบรรยากาศใหม่ๆไม่ซ้ำซากจำเจ อยากจะรู้ว่าถนนเส้นนี้มันมีอะไร จึงได้เลี้ยวเข้าไปในถนนเส้นนั้น ซึ่งถนนแต่ละเส้น มันก็เชื่อมต่อกันอยู่แล้ว สามารถที่จะวกกลับมายังหมู่บ้านของตัวเองได้ แม้ว่าจะอ้อมไกลหน่อยก็ตาม สองข้างทางบนถนนเส้นนั้น มันจะเป็นสวนยางของชาวบ้านครับ บางที่ก็จะเป็นไร่อ้อยไร่มัน ไม่มีแสงไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้น อาศัยแค่แสงจากดวงจันทร์ที่สว่างลงมาในค่ำคืนเดือนหงาย เลยสามารถที่จะมองเห็นอะไรข้างทางได้บ้าง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติหรอกครับ อาจจะไม่ได้มีเพื่อนร่วมทางใดๆ หรืออาจจะไม่มีรถราวิ่งสวนกันไปมาเลยสักคัน แล้วสองข้างทางก็ค่อนข้างที่จะมืดมากๆ ไม่มีไฟข้างทางเปิดอยู่เลยสักดวงเดียว แม้จะเป็นสวนยาง แม้จะเป็นไร่อ้อยไร่มันของชาวบ้านก็ตาม มันกลับไม่มีแสงไฟใดๆทั้งสิ้น จนได้แต่คิดว่าแบบนี้ คงจะไม่มีใครออกมานอนเฝ้าสวนเฝ้าไร่ลำมัง แทนก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ ถนนตามบ้านนอกต่างจังหวัดแบบนี้ มันก็ไม่ค่อยที่จะมีรถลาเป็นปกติกันอยู่แล้ว จะหาเพื่อนร่วมทาง มันก็ค่อนข้างที่จะยากยิ่ง ยิ่งเป็นเวลากลางคืนแบบนี้อีก มืดค่ำพอชาวบ้านเข้าบ้านได้แล้ว ก็พากันหลับนอนไม่ออกมาอีกเลย นอกเสียจากว่าช่วงนั้น มันจะเป็นฤดูทำไร่ทำนา ก็อาจที่จะมีชาวบ้านขี่รถไปมาบ้าง เพราะว่ากลับเข้าบ้านมืดค่ำอะไรแบบนั้นครับ แทนขี่รถเข้าไปในถนนเส้นนั้นได้ไกลพอสมควร ทางทางที่เขาก็ไม่ได้ขี่รถเร็วอะไรด้วยซ้ำ มันไม่น่าที่จะยางแตกได้ แต่อยู่ดีๆ มันกลับได้มีเสียงยางระเบิดขึ้นมาอย่างดัง จนล้อรถด้านหลังของเขานั้น มันได้ลอยขึ้นมาเหนือพื้นถนน ดีที่ว่าแทนนั้นขี่รถค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญแล้ว จึงสามารถที่จะประคองไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์ของเขามันล้มได้ พอได้เกิดยางแตกขึ้นมาแบบนี้ มันก็ทำให้เขาเรื่องกับเกาหัวแก๊กๆเลยล่ะครับ ทำไมยางรถมันถึงได้ระเบิดแบบนี้ล่ะเกิดอะไรขึ้น จะว่ายางรถร้อนจนระเบิด มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอวะเนี่ย ยังไม่ได้ขี่รถมาไกลอะไรขนาดนั้นเลยสักหน่อย ขี่รถออกมาจากบ้านยังไม่ถึงสิบกิโลเมตรด้วยซ้ำ แทนก็เลยได้ลงจากรถลงมาดู พอได้เห็นยางด้านหลังของรถตัวเองแล้ว มันไม่สามารถที่จะขี่ต่อไปได้ ต้องได้หาร้านเปลี่ยนยาง แต่กลางค่ำกลางคืนแบบนี้ มีร้านเปลี่ยนยางให้เขาเปิดอยู่หรอ แทนนั้นซ้ายมองขวาครับว่า แถวนี้จะมีแสงไฟของหมู่บ้านคนอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า แต่มันกลับมืดสนิทไม่เห็นจะมีแสงไฟจากที่ไหนเลยสักที่เดียว ก็เลยได้ตัดสินใจเข็นรถกลับทางเดิมดีกว่า ถ้าจะให้เข็นเดินทางไปต่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอหมู่บ้านคนหรือเปล่า เมื่อได้ตัดสินใจว่าจะกลับบ้าน ก็เลยได้เข็นกลับรถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เข็นรถเดินไปเรื่อย แทนเข็นรถไป จนไปถึงจุดที่ข้างทางมันเป็นอะไรอ้อย อยู่ดีๆมันกลับได้มีเสียงนกร้องขึ้นมาอย่างน่ากลัว มันก็ทำให้เขาตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ นกอะไรทำไมถึงได้ร้องน่ากลัวแบบนี้ ขนบนตัวของเขามันก็ได้ลุกซู่ขึ้นมา ทางทางที่ก็ไม่เคยรู้สึกกลัวผีมาก่อนแต่อย่างใด แต่ทำไมค่ำคืนนี้ร่างกาย มันกลับได้ตอบสนองขึ้นมาแบบนั้นล่ะ จึงได้แต่รีบเข็นรถต่อไปให้เร็วขึ้นกว่าเดิม ทีนี้มันกลับได้มีอะไรบางอย่างดำๆบินมาตัดหน้าเขาไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับส่งเสียงร้องขึ้นมาอย่างน่ากลัวอีกครั้ง มันก็ทำเอาแทน ถึงกับได้เผลออุทานออกมาอย่างดัง เชี่ยตัวอะไรวะนั่น แม่งร้องสกูหำหดเลย แทนได้เห็นนกเจ้าของเสียงร้องอันน่ากลัว มันบินตัดหน้าเขาไปอย่างรวดเร็ว มันก็เลยทำให้ขนบนตัวของเขานั้นยิ่งรู้สูชันขึ้นมามากกว่าเดิม จนได้แต่คิดนะครับว่า ทำไมรถต้องมายางระเบิดในตอนนี้ด้วยวะ จนต้องได้มาเจออะไรก็ไม่รู้ เมื่อเขาได้เจออะไรแบบนี้ จนได้คิดว่ามันไม่น่าจะปกติแน่ ก็เลยได้กระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่เอาดีกว่า แม้ว่ายางล้อหลังรถของเขานั้นมันจะไม่มีลมก็ตาม ยังไงซะมันก็ต้องได้เปลี่ยนยางอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจขี่บดมันไปเลยดีกว่า เดี๋ยวจะประสาทแดกเสียก่อน พอแทนกระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ได้ ก็รีบบิดคันเร่งออกไปในทันที แต่มันก็ขี่เร็วไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละครับ ใครที่เคยได้ขี่รถยางรั่วยางแบน คงจะเข้าใจดีว่ามันเป็นยังไง รถมอเตอร์ไซค์ของเขามันสั่นยังกับเจ้าเข้า แล้วก็มีเสียงดังหนวกหูอีกต่างหากแทบจะตับยอกเลยด้วยซ้ำ แต่แทนก็คิดว่ามันน่าจะเร็วกว่าเข็นเราแน่นอน พอเขาได้ขี่รถออกมาจากจุดนั้นได้ไม่ไกลนัก แสงไฟหน้ารถ กลับได้ส่องไปเห็นว่าข้างหน้าไม่ไกลกันนั้น มันได้มีคนกำลังเข็นรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันกับเขา รถคงจะยางรั่วยางแบนอะไรแบบนั้น แทนที่แทนจะได้รู้สึกโล่งอกโล่งใจ ที่มีคนมาเข็นรถเป็นเพื่อนร่วมทาง แต่เขากลับได้รู้สึกตะหงิดตะหงิดใจยังไงก็ไม่รู้ครับ เพราะตอนที่ได้ขี่รถไปนั้น มันไม่ได้มีรถจากคันที่ขี่สวนมาเลยนี่ จะว่าเป็นชาวบ้านที่เพิ่งออกมาจากไร่อ้อยไร่มัน มันก็ยิ่งไม่ใช่เข้าไปใหญ่ เขาเองก็เพิ่งจะเข็นรถย้อนกลับคืนมาได้ไม่ไกลนัก แล้วทำไมคนคนนี้ ถึงได้โผล่ออกมาได้ล่ะ ความเร็วที่เขาขี่รถกับเข็นรถนั้น มันก็แทบจะไม่ต่างกันมากมายอะไรขนาดนั้น มันก็เลยทำให้แทนนั้นได้เกิดความสงสัยต่างๆขึ้นมามากมาย จนคิดว่าคนที่ได้เห็นอยู่นี้ มันไม่น่าจะเป็นคนปกติ ทีนี้ รถที่เขาได้ขี่ไปเบาๆนั้น มันกลับได้เคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ผู้ชาย ที่ได้เห็นเข็นรถอยู่ข้างหน้าไปเรื่อยๆแม้ว่ารถของแทนนั้น แทบจะล้อไม่ขยับไปข้างหน้าเสียด้วยซ้ำ แต่ระยะห่าง กลับใกล้เข้าไปทุกทีทุกที แทนเห็นผู้ชายที่เข็นรถอยู่ตรงหน้า เขาเดินสับเท้าค่อนข้างที่จะเร็วมากๆแต่ทำไมสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าในตอนนี้นั้น เหมือนกับได้ตรงข้ามกันทุกอย่างล่ะ ในระหว่างที่เขากำลังสงสัยอะไรอยู่นั้น มันกลับได้มีแสงไฟหน้ารถส่องมาจากด้านหลัง พร้อมกับเสียงล้อบนถนนที่ค่อนข้างจะดังมากๆจนได้คิดว่าแบบนี้ มันต้องเป็นรถสิบล้อขับมาอย่างแน่นอน ก็เลยได้หันหลังกลับไปดู แทนเห็นแสงไฟหน้ารถที่กำลังพุ่งเข้ามาค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยล่ะครับ จนได้รู้สึกแปลกใจว่าถนนเส้นเล็กๆแบบนี้ โชเฟอร์กล้าขับรถเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ไฟข้างทางอะไรก็ไม่เห็นที่จะมีสักดวงเดียว เมื่อคิดว่าตัวเองไม่น่าจะปลอดภัยนัก แทนก็เลยได้ตัดสินใจ แอบรถมอเตอร์ไซค์เข้าข้างทาง ให้ชิดกับขอบถนนที่สุดเท่าที่จะทำได้ กะว่าให้รถสิบล้อคันนี้ได้วิ่งผ่านไปก่อน ดีไม่ดี จะได้ถูกรถสิบล้อคันนี้ ขยี้ร่างของตัวเองเอาได้ ชีวิตมีแค่ชีวิตเดียวอย่าได้ประมาท ยิ่งเป็นกลางค่ำกลางคืนที่ไม่มีไฟข้างทาง พอแทนได้แอบรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปข้างทางแล้ว ก็เลยได้หันไปมองผู้ชายที่ได้เข็นรถอยู่ตรงหน้า คราวนี้มันกลับทำเอาเขานั้นถึงกับตาโตขึ้นมา เพราะผู้ชายคนนั้น เขาได้เข็นรถมาอยู่ตรงหน้าห่างกันไม่ถึงห้าเมตรด้วยซ้ำนะสิครับ ทั้งๆที่เมื่อกี้นั้นก็ยังอยู่ห่างกันเป็นร้อยเมตรได้ อีกอย่าง แทนเองก็จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วด้วยซ้ำถ้าผู้ชายคนนั้นเดินไปข้างหน้าจริงๆมันก็ต้องห่างออกไปเรื่อยๆสิ แถมตอนนี้ ผู้ชายคนนั้นก็ยังเข็นรถออกมาเกือบจะอยู่กลางถนนเสียด้วยซ้ำ แทนได้แต่คิดนะครับว่า ผู้ชายคนนี้ไม่เห็นว่าด้านหลังของตัวเอง มีรถสิบล้อตีนผีวิ่งมาด้วยความเร็วหรือไง รถสิบล้อวิ่งส่งเสียงคำรามใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา แทนที่ผู้ชายคนนั้น จะได้เข็นรถหลบออก แต่เขากลับยังเข็นอยู่กลางถนนเหมือนเดิมเหมือนกับท้าทาย แทนกำลังจะได้เอ่ยปากร้องบอกไปว่า หลบรถสิไม่กลัวตายหรือยังไง แต่ว่ารถสิบล้อคันนั้น กลับได้วิ่งมาถึงเขาเสียแล้ว ก่อนที่จะได้วิ่งเข้าไปขยี้ร่างของผู้ชายคนนั้น ที่เข็นรถอยู่กลางถนนแบบไม่ปราณี รถสิบล้อคันนี้ไม่มีกรานเบรก รถสิบล้อคันนี้ไม่มีกรานเบรกแต่อย่างใด พอได้ขี่ชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์คันนั้นอย่างจัง รถสิบล้อกลับได้ขี่ไปเลยแบบไม่ได้สนใจที่จะจอดรถลงมาดูเสียด้วยซ้ำ ราวกับว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยสักอย่างเดียว มันก็ทำเอาแทนนั้นถึงกับยืนตะลึงตาค้างเลยล่ะครับ ยิ่งพอรถสิบล้อได้วิ่งห่างออกไปได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตร จากที่ได้เห็นแสงไฟท้ายรถดีๆจู่ๆมันกลับได้หายไปเลย ยังกับว่ารถสิบล้อคันนี้มันได้วาบหายไปซะอย่างนั้น แทนรู้ตัวแล้วล่ะครับว่าตอนนั้น เขากำลังได้เจอผีได้เห็นผีอยู่อย่างแน่นอน แต่จะทำยังไงได้ล่ะครับ รถก็ยางระเบิดไม่สามารถที่จะขี่รถได้เร็ว จึงได้แต่ขี่รถบดไปแบบนั้น พร้อมกับเด้งดึงเด้งดึงไปตลอดทาง และพอรถของเขาได้ขี่ออกมาจากจุดนั้นได้ยังไม่ถึงห้าร้อยเมตรด้วยซ้ำ ข้างหน้าห่างไปไม่ถึงสองร้อยเมตร แทนกลับได้เห็นผู้ชายคนเดิม กำลังได้เข็นรถมอเตอร์ไซค์ไปอีกแล้ว มันก็ทำให้เขานั้นถึงกับขนลุกซู่ชูชันขึ้นมา มั่นใจแล้วว่าตัวเอง กำลังได้เจอผีร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งได้เจอผีรถสิบล้อ ทั้งได้เจอผีวัยรุ่นเข็นรถมอเตอร์ไซค์ แทนก็อยากที่จะกลับรถขี่ออกไปจากถนนเส้นนี้ เพียงแต่ว่ายางล้อหลังรถของเขานั้นมันไม่มีลม ไม่สามารถที่จะขี่ได้ตามใจ จึงได้แต่ตัดสินใจขี่รถเข้าไปหาผู้ชาย ที่กำลังได้เข็นรถอยู่ข้างหน้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ของเขา ได้ขี่แซงผู้ชายคนนั้นขึ้นไป แล้วด้วยความอยากรู้อยากเห็นของคนนั่นแหละครับ ถ้าจะไม่หันไปมองเลย แทนก็ไม่สามารถที่จะอดใจได้ไว้ อยากจะหันไปมองเหลือเกิน ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครมีหน้าตายังไง เขาก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าผีนั้น หน้าตาจะเป็นยังไงกันแน่ แต่พอแทนได้หันหน้าไปมอง ผู้ชายที่กำลังได้เข็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่นั้น มันก็ทำเอาเขาถึงกับตะลึงตาค้างตกใจจนแทบจะช็อกเลยล่ะครับ เพราะใบหน้าของผู้ชายคนนั้น มันเหมือนกับใบหน้าของเขา ราวกับฝาแฝดก็มีปาน ทั้งๆที่แม่ของเขานั้น ไม่ได้มีฝาแฝดแต่อย่างใด แถมผู้ชายคนนั้นยังหันหน้ามามองเขา พร้อมกับยิ้มให้อีกต่างหาก ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะได้หายไปต่อหน้าต่อตา แต่นั่นมันกลับทำเอาแทน ตกใจจนแทบจะขาดสติ ก็เลยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของเขานั้นลงข้างทาง ดีที่ว่าเขาได้ขี่รถมาช้ากว่าจักรยานเสียอีก มันก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมากมาย ได้สติสตังกลับคืนมาก็เท่านั้น แทนก็ได้แต่ขี่รถขึ้นมาบนถนนตามเดิมอย่างทุลักทุเล ก่อนที่จะได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะกลับบ้านไป ดีที่ว่าหลังจากนั้น มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกแล้วล่ะครับ เขาไม่ได้เห็นผีผู้ชายวัยรุ่นที่หน้าตาเหมือนกับตัวเอง ได้ขี่รถอยู่ตรงหน้าอีกแล้ว แต่ตอนที่ได้ขี่รถอยู่ในถนนเส้นนี้นั้น ขนบนตัวของเขา มันก็ได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา ในใจก็ได้แต่ภาวนาขออย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกเลย จนกระทั่งรถของเขา ได้ขี่กลับไปถึงบ้านของตัวเองด้วยความปลอดภัย แทนก็รีบจอดรถเอาไว้ รีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน รีบเข้าไปในมุ้งนอนของตัวเอง เอาผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง ซึ่งแทนก็ไม่รู้หรอกครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองในค่ำคืนนี้ มันคืออะไรกันแน่ เขาเองก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองได้ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด